แลความเรียบร้อยนะครับ
ไม่เห็นมีอะไรนี่คะคุณตำรวจ ทุกอย่างปกติดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เป็นห่วง ฉันพยายามเก็บอาการทำให้เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตำรวจสองนายนี้ก็ยังสงสัยและไม่ยอมไปสักที
แล้วผู้ชายคนนั้นล่ะครับเป็นใคร
ไหนคะไหนอ๋อคนนั้นเหรอก็ลีโอนาร์โดไงคือเราเป็นแฟนกันนะคะใช่ไหมลีโอพยักหน้าสิเดี๋ยว
จริงครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติเราขอตัวกลับก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ ขอบคุณนะที่ช่วยผม
ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากกินต่อเถอะ ตอนนี้ฉันมีความรู้สึกว่าลีโอนาร์โดไม่ได้เป็นโจรโดยสันดานเขาทำอาหารก็เป็นเก็บกวาดเช็ดถูก็ได้เป็นผู้ชายที่ทำงานบ้านเป็น อาหารก็พร้อมอยู่บนโต๊ะอยู่แล้วนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันจึงปล่อย